แต่ประมาณนี้ครับผมบัดนี้เฮามาเบิ่งเฮาได้ยินเสียงเบาอยู่ข้างบ้านนะครับ ผมสิมาเบิ่งหน้า เบาเขาได้บ่ครับนี่ ยังก็ขั้น
คันสิบอันร้อยห้าสิบครับ
ขั้นร้อยสิบใบเขาได้เด้อครับ
ใบสิบสองครับ
ใบสิบสอง เฮาจะมาฟังเสียงกันเนาะ อ้าวมา นี่ฟ้าครึ้มนะครับนี่ ฝนละสิตกฟังเสียงครับ ครับผมฟังสำเนียงก่อนเนาะ
ครับขั้นก็จะจะแข็งแน่ครับ
ครับ นี่แข็งเนี่ย
แข็งแน่อยู่
โอ้ยฝนละสิตกเลยพ่อแม่พี่น้องจังหวะจะพากันไปเรียนวาวอยู่ ยังไงก็ฝากติดตามไปเด้อ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
ที่ต่อไปก็อ่าช่วงยังบาวจุฬา
ฟังเสียง เสียงกะ ผมวาวจุฬา
จุฬาเท่าไหร่
ลายเฮ็ดเองวาว
จุฬา จักเส้นกระถาส้มครับ
ครับ
สูงเท่าไรครับสูงจะเมตรกระถาส้มเมืองครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี่ครับ